ไปแล้ว
สวัสดีครับคนเรานี้เราเนี่ย EP 3ครับก็คือรางรถไฟเดี๋ยวเราจะแกล้งเพื่อน คนเราตายแล้ว บ๊ายบาย เราตายแล้ว ตมก้า ตมก้าตมก้าไฟดับคนบ้านเรา ปีโคโคกับปีโค โอ้ เพื่อนโดนลาวาท่วมเลยว่า เพื่อนไปทางผิดทาง โอ้ เพื่อนทำแบบนี้กัน คนตอนนี้เราตายแล้ว ผมจะได้ขึ้นรถไฟเหาะผม เนี่ย คนช่วยด้วยรถติด ผมขึ้นไปกับเพื่อนหน่อย เพื่อน มา โคกาปีโคโคกาปีโคเปิดเอาไป คนรถไม่ไปนะเหยียบ เอาเหยียบได้นะคน ลางไงวะ คนตอนนี้เราถึงหน้าเราเกลียดขึ้นไปแล้วเราเล่นไซเดอร์กันดีกว่า เอาคนมีเอาปี้ให้เลือกช่วยคนง่ายๆ กระโดดข้ามสองอันเลย กระโดด อะไรเนี่ย ให้เล่นแอปปี้เนี่ยนะ ไป อุ้ยไม่ทราบผมอยากกินเลย โอ้โหค่อยค่อยค่อยอยู่ด้วย กูตัว กะปิโคกะปิ กะปิโคกะปิโค ปิโค กะปิโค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  กะปิโคคนวันนี้เราจะไป โอ้ ตาห้อง มามีเพื่อนกลางอยู่ คนเพื่อนละกันเรานั้นเรา ไม่เล่นนั้น อาหารเพื่อพาม กูด อาหารเรา อาหารขยะอาหารเรา มันเป็นอาหารของคน โอ้โหเราเหนื่อยแล้วแล้วเราขอ ขึ้น คนตอนเนี้ย คลิปก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บายบายก่อนบายบายเหนื่อยแล้วขอ